สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาเข้าสวนนะครับ วันนี้จะมาฉีดสมุนไพร ไล่แมลงนะครับ แล้วก็จะฉีดฮอร์โมนให้กับพืชผักในสวนแห่งนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะใช้ปั๊มปั๊มที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ เป็น ปั๊มแรงดันสูงนะครับ ในระบบ ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ โดยวันนี้นะครับผมจะชาร์จพลังงานใส่แบตเตอรี่เรียบร้อยนะครับ โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตั้งแต่เมื่อประมาณเที่ยงนะครับ แล้วก็ชาร์จไฟใส่แบตเตอรี่ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วตอนเย็นผมก็มาต่อตัวปั๊มครับ นี่แล้วก็ต่อสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับถังนะครับ ถัง ถัง ที่ผมจะมาใส่น้ำวันนี้นะครับ ก็ ใส่น้ำไว้ประมาณ ยี่สิบ ลิตรนะครับ วันนี้ผักของเราเริ่มมีแมลงมารบกวนนะครับ ผมจะใช้น้ำส้มควันไม้ครับ คุณอภัยครับ น้ำส้มควันไม้เขย่าก่อนครับ อ่าเขย่าก่อน น้ำประมาณ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ผมจะใช้น้ำส้มควันไม้ประมาณฝาหนึ่งคุณอภัยฝาหนึ่งเลย คุณอภัยร่ำร้องมากเลยจะฉีดฮอร์โมน แต่ผมก็ไม่ว่างช่วยสักที อ่า ต่อไป น้ำหมักครับ น้ำหมักก็ฝาหนึ่งเหมือนกัน ใช้ฝาเมื่อกี้ตวงก็ได้ไผ่ อ่า
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะเขาก็ผสมในถังอยู่ดี อันนี้น้ำหมักเอาไว้บำรุงพืชผักของเรานะครับ อ่า ฝาหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยน้ำยาล้างจานครับ น้ำยาล้างจานตัวนี้เป็นสูตรที่คุณอภัยทำนะครับ เป็นสูตร มะกรูดใช่ไหมไพไม่ใช่มะนาว
จ้ะ
โอเคใส่ไปฝาฝาขวดนั่นน่ะ
มะกรูด คนนี้เหรอ
อ่า
ขาหนึ่ง
กลัวไม่จับไว้สองฝาก็ได้ อ่า โอเค สัดส่วนก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเลย อ่า คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ อาจจะมีเศษผงเศษอะไรลงไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเรามี ตัวกรองอยู่ก่อนที่จะเข้าปั๊มเห็นไหมตัวกรอง โอเค เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราผสมส่วนผสมในการไล่แมลงและบำรุงพืชเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวให้คุณอภัยเปิด on switch ปั๊มเลยครับ อ่า เปิดเลยแค่นั้นเนี่ย มันมี pressure switch อยู่ ตอนนี้เราไม่ได้ ไม่ได้กด ที่ปลายตรงปืน มันก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ย โอเค น้ำออกแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวหนูค่อยๆถอด
อ่า อ่า คุณอภัยอยากฉีดอะไรฉีดเลยครับ เดินไปเลย อ่า ตอนนี้ถั่วมีเพี้ยใช่ไหม
ตัวมีเชื้อ
เออ เริ่มมีเพี้ยฉีดเลยครับ จริงๆแล้ว เราสามารถ เลือกฉีดพ่นสมุนไพรไล่แมลง หรือบำรุงพืชผักตอนเช้าก็ได้นะครับ แต่ต้องเลือกช่วงเวลาเพราะเพราะอะไรคุณอภัย
ช่วงเช้ามันจะมีแมลงดีๆผสมเกสรต้นไม้หนูอยู่
อ่าคุณอภัยบอกว่าตอนเช้าบางทีมันก็มีแมลงตัวดีนะครับ ถ้าเกิดเราไปฉีดตอนเช้าเลยเนี่ย มันก็อาจจะเป็นการไล่แมลงตัวดีได้นะครับ
โอ้นี่บ้านหนู
อ่าเข้าไปใกล้ๆสายมันยาวไป อ่า
ได้นะ
ฉีดใต้ใบคุณอภัย เพราะว่าแมลงศัตรูพืชมันจะอยู่ใต้ใบอ่ะ อ่า เน้นใต้ใต้ใบ
เต่าทองเต่าทองบัวร้ายอ่ะ
บางทีถ้าเราฉีดชื้นไปตอนเย็นก็ไม่ดีซะทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันอาจจะชื้นเกิดเชื้อลงเชื้อราได้ เราก็ฉีดพอสมควร เห็นไหมครับ ไม่ต้องแบกถังให้หนัก แล้วก็ไม่เสีย ค่าน้ำมันหรือพลังงานที่เราต้องเสียตังค์ในการที่จะมาใช้งานกับปั๊มนะครับ อันนี้คือพลังงานจากแสงแดด แล้วก็มาชาร์จเข้าแบตเตอรี่ และจึง ต่อปั๊มใช้งานนะครับ ซึ่ง ลงทุนครั้งเดียวประหยัดมากเลยครับ จริงๆไม่มีแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ ใช้ในช่วงที่มีแดด แล้วก็เรามาต่อปั๊ม ฉีดลักษณะนี้ แต่ก็ติดปัญหาความร้อนนี่นะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมา ทำคลิปต่อปั๊มใช้งานจริงให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็ลองนำไปประยุกต์ใช้เอา ไม่ต้องตามผมเป๊ะๆก็ได้ ให้มันเหมาะสมกับ หน้างานที่สวนไร่นาของเพื่อนๆนะครับ การทำเกษตรไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ อาจจะฉีดตอนเช้าตอนบ่าย ตอนค่ำก็แล้วแต่ น่าแตงกงแตงกวาฉีดแล้วเหรอ
ใช่จ้ะ
อ่ะไปตรงไหนต่อ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแดดเริ่มหมดแล้ว เน้นใต้ใบคุณอภัย บางทีผมอาจจะเลือกช่วงเวลาผิดก็ได้นะครับในการฉีด แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่ามาเทสปั๊มให้เพื่อนๆดู สบายไหม ไม่ต้องแบกถัง
สบาย
ไม่ต้องโยก ไม่ต้องปั๊ม ไม่ต้องเสียค่าน้ำมัน ไม่ต้องเสียงดัง ไม่ต้องเสียงดังมาก เอางี้ดีกว่า มันก็มีเสียงบ้าง <laughs> เสียงปั๊ม ทำงานเบาๆ ฉีดไปเลย คุณอภัยฉีดบำรุงมะกอครับ มะกอเนี่ยบางทีเขาจะมีเพี้ยอยู่ที่ลูกแล้วก็ที่ยอดนะครับ
อ่ะ เต็มเลย
อ่าเนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆ เพี้ยเขาจะเกาะที่ยอดที่ ดอกอ่าวันนี้ฉีดไล่แมลงกันหน่อย สูตรนี้ไล่แมลงด้วยแล้วก็บำรุงไปในตัวนะครับ
ข้าวโพดจ้ะข้าวโพด
ไปไป อยากฉีดอะไรฉีดเลยค่ะ ไปสายไปได้อีก
นี่ข้าวโพดพุ่งไกลด้วย ไม่ต้องเข้าไปเลย
ดีไหมล่ะ
อืม อันนี้ผักเอียงเกาะ ผักเอียงเกาะ
ดอกแคร์
เนี่ยเราแค่ไอ้มันจะมีแมลงอะไรนะแมลงแข็งแข็งแข็งเหม็นเหม็นอะ
อ่าฉีดไล่แมลงที่ต้นกระเจี๊ยบครับ อ่าต่อไปแตงกวานะครับ เน้นใต้ใบคุณอภัย แมลงเพี้ยต่างๆอยู่ใต้ใบ คุณอภัยฉีดมันมากเลยอะ น้ำพุ่งแรงดีมากเลยครับประมาณ น้ำประมาณยี่สิบลิตรใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะ นำไปล้างรถนะครับปั๊มตัวนี้ถ้าเกิดเรากดแรงๆเนี่ยแรงมากเลยนะครับอันนี้คุณอภัยกดเบาๆนะครับเนี่ยมันถึงออกเป็นละอองฝอยแต่ถ้ากดเต็มที่เนี่ยพุ่งไกลมาก
อ่ะ อ่ะอย่างนี้หนูไม่ใส่ฮอร์โมนหนูรดน้ำก็ได้นี่
ได้ลองลองกดไกลๆดิ กดแรงๆเต็มที่ เนี่ยเขาจะพุ่งไกลมากเลยครับมันก็ แบบนี้มันจะไม่เหมาะกับพืชนะครับเพราะว่า พืชอาจจะ ใบกิ่งหักได้นะครับต้องกดเบาๆ
ได้แล้ว
โอ้น้ำหมดแล้วก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการใช้ปั๊มนะครับ ดี ซี สิบสอง โวลต์ในระบบ โซลาร์เซลล์หรือแบตเตอรี่นะครับมาฉีด ฮอร์โมนบำรุงพืชแล้วก็น้ำส้มควันไม้ไล่แมลงนะครับในสวนผักของผมนะครับกับคุณประภัยนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับลองนำไปประยุกต์ใช้ในที่สวนไร่นาของเพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ